สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGเราจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งเราจะมา reaction ตำนานยุทธภูตถังซานใน EP ที่ 251 หรือตอนที่ 251 นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะจะเป็นการที่ถังซานนั้นมีการปะทะกับชินเรื่องเสียงแล้วก็มีการแพ้กันไปตามระเบียบของตามกฎที่เขาตั้งกันขึ้นมาเองเนาะ แล้วก็มีประเด็นที่ว่าชินเรื่องเสียงนั้นแบบ เป็นเทพไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งก็แบบตอนท้ายคลิปก็มาหาถังซานนะ เป็นไงจะยอมแพ้ต่อวะหรือว่ามึงจะสู้กับกูอะไรประมาณเนี้ย <laughs> นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมนะเราจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปเราไปเนาะโอเคครับเราเริ่มคลิปกันนะครับผม
ตอนที่251
โอเคมา
ถังซาน ข้าคิดว่าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง
พลังมหาศาลกดทับทั่วตัวภายในชั่วพริบตา หากข้าไม่ถือตรีศูลเทพสมุทรอยู่ คงถูกกดนอนไปกับพื้นแล้ว นี่สินะคือพลังเทพ
เข้าใจเข้าใจ
เจ้าเป็นวิญญาจารย์ที่มีพรสวรรค์ที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอ
จริงในโลกเลยเหรือมั้ง
ข้ายืนยันได้เลยว่าในอนาคตเจ้าจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่งเยี่ยงข้าได้ ถ้าหากได้รับการสนับสนุนจากจักรวรรดิวิญญาณยุทธของข้า
โอ
เจ้าอยากโน้มน้าวข้าหรือว่าอยากข่มขู่
้
<laughs> เชิญต่างหาก ถังซาน
อ่า
นี่เป็นครั้งที่สองที่ข้าเชื้อเชิญเจ้าแล้วนะ
จริง
ในฐานะคู่แข่ง
ขายประกันสองรอบมันนะเจ๊อะ
ข้านับถือเจ้ายิ่งนักให้เกียรติเจ้า และนี่คือเหตุผลที่ข้ายืนหยัดจะแข่งกับเจ้าอย่างยุติธรรมอีกครั้ง
โห สวย
สิ่งที่เจ้าเป็นห่วงคือครอบครัวกับเหล่ามิตรสหายของเจ้า หากเจ้ายอมติดตามข้า ข้าสามารถคุ้มครองพวกเขาได้ รอหลังข้ารวมแผ่นดินได้แล้วไม่ใช่เพียงฉายานามอ๋องหลันเฮาแม้แต่แผ่นดินทั้งหมดข้าก็แบ่งปันกับเจ้าได้ ไม่สิ
ขนาดนั้นเลยเจอ
ข้าเชื่อว่า ถ้าเจ้ากับข้าร่วมมือต่อให้เป็นดินแดนเทพ ก็เอาชนะได้แน่
ข้าไม่เข้าใจทำไมถึงให้เกียรติข้านักหมายตาศักยภาพของข้าเหรอ
มั่นใจนั้นเลยเหรอ
ไม่กลัวว่าเมื่อข้าเป็นเทพจะทรยศจักรวรรดิเหรอ
เจ้าเป็นคนที่ผิดสัญญาเป็นงั้นเหรอ
จริงจริง
ถ้าเป็นเช่นนั้น
ก็มีบ้างนะผมว่า
ก็พิสูจน์ให้เห็นสิว่าข้ามองคนผิด
โอ้เจ๊ เจ๊ถูกใจอะไรขนาดนั้นนะ
จะยอมแพ้ หรือจะพังพินาศ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเจ้า
ไอเนี่ยเขาเรียกว่าคนเห่อพลัง
ทีนี้ ให้คำตอบข้าได้แล้ว
คำเชิญของเจ้ายั่วใจไม่น้อยแต่น่าเสียดายคำตอบข้ายังเหมือนเดิมไม่มีทาง
อ
ทั้งที่รู้ว่าข้าเป็นเทพ
ืม
ก็ยังเลือกที่จะต่อต้าน
โอ้โหชี้เป็นคือเป็นชี้ตายคือตายเลยเจ๊ตอนเนี้ย
เป็นคนหรือเทพแล้วมันยังไงล่ะก็ถ้าเป็นเจ้า
<laughs>
เจ้าจะยอมละทิ้งศรัทธาญาติมิตรเพื่อนพ้องแว่นแคว้นและทุกสิ่งทุกอย่างแล้วยอมให้ศัตรูไหม ข้าเคยพูดกับเจ้าประโยคนึง
ถ้าเพื่อเจผมอาจจะยอมนะ
ข้าพร้อมยอมตายแต่ไม่ทิ้งศักดิ์ศรีวันนี้
โอ้เอาว่ะสงสารมา
ข้าจะบอกอีกประโยค มีชีวิตเป็นสิ่งที่ข้าต้องการคุณธรรมเป็นสิ่งที่ข้าปรารถนาในเมื่อรักษาทั้งสองไม่ได้ข้ายอมตายเพื่อรักษาคุณธรร้ม
โอ
เจ้า
มา
ตรีศูล มีไปไร้กลับ
ไป
กระบวนท่านี้เริ่มมีความดุดันของเทพแฝงเร้นอยู่แล้วเสียดาย สิ่งที่กุมอาวุธเทพนี้อยู่ไม่ใช่หัตถ์แห่งเทพ เจ้าฝันจะสั่นคลอนเทพด้วยแรงมนุษย์งั้นข้าจะบอกให้
What
เจ้า
ก็สมเป็นเทพดีอ่ะ
ไม่อาจสยบเทพได้
อุ้ยอุ้ย ถือเลยนะ เข้าใจว่าเจเป็นเทพแต่เจถืออาวุธเทพของคนอื่นได้ด้วยเหรออ้าวไปแล้ว
หายไปแล้ว หรือเขาใช้กระบวนท่านี้เพื่อหนีเอาตัวรอด
ไม่น่า
ไม่ใช่ ถังซานไม่ใช่คนหนีเอาตัวรอดเมื่อจวนตัวยิ่งกว่านั้นเขายังทิ้งตรีศูลเอาไว้อีก
จริง
สำหรับเขาผู้สืบทอดแห่งเทพตรีศูลเทพสมุทรมีความสำคัญยิ่ง ฟ้ากับสมุทรลิขิตให้อยู่ตรงข้ามถังซาน ในเมื่อเจ้าอยากเป็นศัตรูกับข้า ข้าก็ปล่อยเจ้าไว้ไม่ได้ ขอดูหน่อยสิ ว่าเจ้าจะใช้วิธีใดกัน
โอ้เจ๊
เพื่อรอดจากการโจมตีของเทพ
<laughs> ถังซานกูวิ่งแล้ว
จากการใช้สรรพสิ่งเพราะมหาสมุทรโอบร้อยธาราในที่สุดพลังที่ยุ่งเหยิงในกายข้าก็สงบเสียที
โอเคสงบลงได้กันได้
การหลบเลี่ยงครั้งนี้ ข้อแรกเพื่อให้มีเวลารักษาบาดแผลต่อให้เชียร์เรนเสวียตามทันก็มีพลังต่อสู้ ข้อ2คือใช้เขตแดนเงินครามส่งข่าวที่เชียร์เรนเสวียเป็นเทพแล้วออกไป
อ๋อโอเคดีดีดี
ย่าเงินครามมีอยู่ทุกแห่ง ดูเผินๆเหมือนอ่อนแอแต่ถ้ารู้จักใช้ประโยชน์จะกลาย
จริงจริง
ป่าซิงโต
เป็นเครือข่ายที่ส่งข่าวได้ทั่วทั้งดินแดน
จักรวรรดิวิญญาณยุทธ
พอดีเลย ท่านแม่อยู่ด้านหน้าที่ด่านเจียหลิง ข่าวจะส่งไปถึงภายใน 3-4 วัน
อ๋อ โอเคอ่ะ3-4 วันเหรอ
ฮะ
แต่ว่าเจ๊แม่งมองเห็นทุกอย่างตอนเนี้ยใช่ป่ะผมว่า เจ๊แม่งโคตรโอพีอ่ะ
วิปโยค
อุ้ยอุ้ยทำลายธรรมชาติ ทำลายประชากรถังซานด้วย
พลังจิตของเทพเหนือกว่าข้าอย่างที่คิด
อุ้ยโอ้โห เร็วมากเลยนะถ้างั้น
ถังซาน เจ้าฉลาดมากที่ใช้เขตแดนปกปิดลมปราณของตัวเอง พร้อมกับใช้ทักษะพรางกาย แต่ทักษะวิปโยคของข้าทำลายเขตแดนที่ไม่ใช่ระดับเทพได้
โอ้โห
แล้วจากนั้นจะทำลายการพรางกายเหลือเพียงแค่รอเวลา
โอ
ต่อให้เจ้ารวดเร็วเพียงใดก็แค่ความเร็วของมนุษย์
้
หนีออกจากป่านี้ในเวลาสั้นๆไม่ได้เลย
ถ้าทักษะกับเจ๊อะถ้าจะสู้กันได้ก็คือต้องแบบเป็นเทพกับเทพเจอกันเท่านั้นอ่ะ
เจ้าไม่มีทางรอดการค้นหาอย่างละเอียดด้วยจิตเทพของข้าแน่
แบบนี้ไม่ใช่ทางออก
จริงจริงจริงไม่น่า work กับพิธีนะ ไม่ต้องวิ่งเข้าใส่แทนผมว่า
ไม่นึกว่าเจ้าจะเผยตัวออกมา ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ตื่นตระหนกเลยสักนิด อะไรทำให้เจ้ามั่นใจถึงขนาดนี้
ตื่นดิ
เทพแห่งทูตสวรรค์เชียเรนเซีย หากว่ามีมนุษย์ท้าเดิมพันกับเจ้า เจ้าจะตอบรับไหม
โอ
เดิมพัน้เหรอ เจ้านี่ช่างเก็บความรู้สึกเก่งจริงๆ ถึงขั้นนี้แล้วยังคิดจะหาวิธีถ่วงเวลาอยู่อีก ก่อนหน้านี้เจ้ารับการเดิมพันข้า
ตอนนี้โมเดลเจ๊แกสวยนะ
ตอนนี้ข้าจะรับต่อ ว่ามาสิ
มุมไหนก็ตั้งเป็นปกคลิปได้บอกเลย
การเดิมพันนี้ คืออะไร
ก็ง่ายๆ เจ้ากับข้าสู้กันโดยไม่ใช้อาวุธหนึ่งยก จำกัดเวลาหนึ่งก้านธูปในหนึ่งก้านธูปถ้าเจ้าจับตัวข้าได้แล้วก็ถือว่าเจ้าชนะ
อ่า
ข้าจะสาบานยอมซีโรราบ
โอ้
แต่หากว่าเจ้าแพ้ โปรดคืนตรีศูลเทพสมุทรให้ข้า พร้อมกับ ให้เวลาข้า3 วันไปจากที่นี่ แน่นอน หลังจาก3 วันเจ้าไล่ล่าข้าต่อได้
โคตรเหลี่ยมอะ
ถึงตอนนั้นเจ้าจับตัวข้าได้ข้าจะยอมซีโรราบเช่นกัน ว่าไง
หนึ่งก้านธูป ถังซานเจ้ามั่นใจขนาดนั้นเชียว อย่าลืมสิ ต่อให้ไม่ใช้อาวุธเทพ ข้าก็ยังเป็นเทพ
โอ้ยป่าไม้
แล้วก็ จะเดิมพันหรือไม่ล่ะ
เดิมพันสิ แต่ทว่าตรีศูลนี้ข้าคืนให้ไม่ได้ อาวุธเทพนี้เป็นภัยมหันต์ต่อจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
อ่า
ไว้เจ้าสาบานภักดีต่อข้าเมื่อไหร่
โอ้โห
ข้าถึงจะคืนมันให้เจ้า
เอาออร่ามาคุมไว้อีก
ข้ายอมให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้แน่ เพราะข้าจะชิงตรีศูลกลับมาให้ได้แน่นอน
ถึงมีวงแหวนที่แข็งแกร่งไม่น้อยมาเสริมความมั่นใจในการต่อต้านเทพให้เจ้าได้แต่ข้าก็อยากรู้นะ
มา
การผสมผสานวงแหวนเช่นนี้เกี่ยวข้องกับสัตว์วิญญาณที่สังเวยชีวิตตอนนั้นหรือไม่
โอ้ย
ข้าได้ยินว่า
จีปม
นางฟื้นคืนชีพแล้ว
ต่อให้ย้อนกลับไปเหมือนเดิม มันก็ไม่อาจลบล้างหนี้เลือดที่ฝังลึกระหว่างข้ากับจักรวรรดิได้
จริง
หากเจ้าเกิดในจักรวรรดิวิญญาณยุทธเราอาจไม่ต้องเป็นปฏิปักษ์กัน
ก็ใช่อยู่
เสียดาย มาพูดเรื่องนี้ตอนนี้ก็ไร้ความหมาย
เฮ้ยเช็ด
จริงด้วย หลังจากกลายเป็นเทพอายุวงแหวนของนางก็เพิ่มตามไปด้วย
อ๋อเหรอ
อีกทั้งปราณของเทพที่แผ่ออกมา
โห สวย
จากเอกลักษณ์ทักษะเทพที่ผู้อาวุโสปัวไส้ซีพูดถึง เชียเรนเสวียน่าจะนำพลังเทพส่วนหนึ่งมาใช้กับทักษะวงแหวน
สู้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันอัปเกรดจากขนนกเป็น what the
วงแหวนวิญญาณระดับเทพ
โอ้ระดับเทพเป็นสีอย่างนี้เหรอสีทองทองนี่เหรอ
แค่อานุภาพตอนที่ปล่อยออกมา
นึกว่า นึกว่า100 ปี
ข้าก็แทบจะตีเสมอไม่ได้ อานุภาพของมันคงใช้เวลาในการบำเพ็ญตบะมาเทียบไม่ได้แล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ผมวิ่งดีกว่าไม่วิ่งก็ไม่รอดดีกว่า <laughs> ทำไงดีวะ
ถังซาน ต่อจากนี้ข้าขอดูหน่อยสิ ว่าเจ้าจะอาศัยสิ่งใด รับการโจมตีของข้าให้พ้นหนึ่งก้านธูป
ข้าไม่เคยคิดที่จะรับการโจมตีของเจ้าหนึ่งก้านธูปตั้งแต่แรกแล้ว
เครียดเลย
แต่ที่ข้าจะทำคือยื้อการโจมตี ให้พ้นหนึ่งก้านธูป
โอ
เหรอ
้
งั้นขอดูหน่อยแล้วกัน
มนุษย์กับเทพไปนะ อะไรอะ
ระวังล่ะ
ดูดพลังจากธรรมชาติมาเป็นพลังป้องกันอย่างนี้เหรอ
ถังซานไม่ได้ใช้เขตแดนเงินคราม
อ่า
แต่ทำไมถึงใช้พลังของหญ้าเงินครามทั่วทั้งป่าได้
นี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
ปราณแห่งชีวิตแกร่งกล้านะข่มจิตเทพของข้าได้ชั่วขณะเลย
อุ้ย ไม่น่าไหวว่ะเพื่อน
เฮ้ยเหมือนตอนทดสอบขณะที่จิตใช้วิชาค้อนยักษ์ ก็เกิดการแผ่กระจายของวิญญาณยุทธจักรพรรดิเงินครามขึ้น ไม่จำเป็นต้องใช้เขตแดนก็ทำให้เกิดผลเช่นเดียวกับมหาสมุทรโอบร้อยธารา
อ่า อ๋อเหรอ
ต่อจากนั้น ก็ยืมพลังของย่าเงินครามได้
ก็เข้าใจหลักการอยู่นะแต่แบบ
เฮ้ย ทะลวง
ไม่น่าไหวว่ะ
พลังและความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่เขาทำได้ยังไงกัน หรือแลกด้วยการแผดเผาวงแหวนวิญญาณ
อ่าแต่ถ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะพอสู้ได้อยู่นะ
เพื่อให้พลังทั่วร่างเพิ่มถึงระดับเทพได้ชั่วขณะ
โอ้โห
วานเพชรฆาตเขี้ยวแหลกสังหาร
ถ้าทำเช่นนั้น ทักษะวงแหวนวิญญาณเขาต้องได้รับผลกระทบแน่และอาจถึงขั้นใช้งานไม่ได้ชั่วคราว
อ่า
นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะถ่วงเวลาเจียเรนเซียข้าจะแพ้ไม่ได้
เออเอาละเอาละเอาละ
พลังระดับเทพแบบนี้จะชนะข้าได้ยังไง ไม่ได้ ในฐานะเทพทูตสวรรค์ข้าจะใช้ทักษะวิญญาณก่อนได้ยังไง
<laughs> เดี๋ยวไม่เท่เดี๋ยวไม่เท่
ข้าจะเอาชนะถังซานด้วยวิธีที่ยุติธรรมและสง่าผ่าเผยให้เขายอมรับโดยสมบูรณ์
โอ้ย เจ๊มันไม่ยุติธรรมตั้งแต่เจ๊เป็นเทพแล้วมาท้าแล้วมาสู้กันแล้วอะเข้าใจปะ ถึงเจ๊ยังไม่ได้ท้าก็เถอะ โอ้สังสารกูตีหนึ่งทีกระเด็นหนึ่งที
มุกน้อยไร้ค่า ยังฝันเปล่งแสง
โอ้ย สะบักสะบอมจังวะ โอเคนะแขนยังขยับได้นะเพื่อน
ข้าอยากรู้ใจจะขาด ขณะที่ถูกข่มด้วยอานุภาพของเทพเจ้าจะยังรับการโจมตีได้อีกกี่หนกัน
เฮ้ย สภาพถังซานตอนนี้คงอารมณ์แบบเหมือนคนโดนลุมกระทืบอะ แล้วยืนขึ้นมาคงจะสะบักสะบอมทั้งตัว เพื่ออะไรอะตาเปลี่ยนสีเฉยเลย โอเค อ่ะฮะ โอ้โหโตเจ๊ ยังไม่ปาในถังซานกูเลย
กระดูกวิญญาณขาแมงมุม
เอ๊ะ
ได้ทองกลืนกลาย
อ๋อ
โห ให้พลังกัดกร่อนร่างกายตนแล้วดูดซับผันแปรเป็นพลัง ทำเช่นนี้เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
แค่เพิ่มพลังได้ใช้วิธีการใดข้าก็ไม่สน เฮ้ย เฮ้ย
มาอื้อหือ โอ้โห
อีกครั้ง
ไม่น่าว่ะไม่น่าเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ถังซานด้วยถังซาน
จะรนหาที่ตายจริงๆเหรอ เจ้าก็รู้ต่อให้ไม่มีอาวุธเทพข้าก็รวมพลังเทพบริสุทธิ์มหาศาลให้มีพลังเฉกเช่นกระบี่ศักดิ์สิทธิ์มาฟาดฟันได้
เช่นนั้นก็เอาเลยสิ
มา กูกลัวที่ไหนล่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ถอดพลังวงแหวน3วงในคราเดียวแต่ถึงอย่างนั้น ก็ฆ่าข้าไม่ได้มีแต่เจ้าจะเผาผลาญชีวิตตัวเอง
13 สุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่3มีไปไร้กับ
เจ้าโง่เอ้ย
มา
ข้าจะให้เจ้าได้สัมผัส พลังเทพอันแท้จริง
คือไม่ได้โง่ของตัวเองถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสจะชนะต่างหาก ตีหนึ่งทีกระเด็นหนึ่งทีถังซาน
นี่ไงล่ะพลังแห่งเทพ ถังซาน เจ้าแพ้แล้ว
โหสูงจังวะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนะซึ่งตอนนี้ถังซานผมว่าโอ้สภาพเละเละมากๆเลย คืออาจจะเละสุดหน่อยเคยดูมาแล้วผมสำหรับผมนะคือแบบไม่ถึงมันจะไม่ได้ สภาพร่างกายมันจะไม่ได้โดนแบบ เจ็บหนักถึงขั้นเลเวลที่แบบโดนในตอนที่134 135ตอนที่แบบโดนไอ้พวกสำนักงานยุทธรุมกระทืบแบบ ถึงสภาพมันจะไม่ดูแย่กันอย่างนั้นแต่แบบตรงที่ผมว่ามันลำบากว่ะคือซัดไปสุดแรงอ่ะหนึ่งทีใช่ป่ะกระเด็นไปหนึ่งทีแล้วรอบนี้กูเอาใหม่กูเพิ่มพลังให้หนักกว่าเดิมตีอีกแม่งกระเด็นอีกอะไรเงี้ยรอบนี้กูเอาใหม่เพิ่มพลังรอบนึงตีอีกแม่งแล้วกระเด็นอีกอย่างเงี้ย โอ้เละ <laughs> ใช้คำนี้ได้เลยว่าเละจริงนะเนี่ย ใช่แม่งระดับมนุษย์กับเทพนี่แม่งมันอย่างนี้จริงว่ะ คือเราเห็นตอนที่ถังซานสู้กับปีปิโตงเนาะคือแบบไอ้ระดับ99อะไรเงี้ยแม่งเก่งสัตว์เลยปีปิโตงในแบบสำหรับมนุษย์เนี้ยเก่งชิบหายเลยเงี้ย ถังซานแม่งก็ตีแบบ ท่าหนึ่งหนึ่งอ่ะถึงอาจจะไม่ชนะแน่ๆแต่ก็ ยื้อได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถังซานมีทักษะเทพอะไรเงี้ยเนาะแบบมีส่วนมีเสี้ยวพลังของเทพอยู่อะไรเงี้ย สู้ได้อะไรเงี้ยแต่พอแม่งเจอเทพเข้าไปคือเชี่ยเอ้ย เละเลยอะเละจริงๆอะคือแบบเละมากเลย <sighs> เครียดเลย นึกภาพเดี๋ยวแม่งในภาพในหัวผมนะคือแบบเหมือนเราแบบ ใครเคยมีญาติหรือพี่น้องมาที่แบบเหมือนตอนเราเด็กๆแล้วเราไปสู้กับพี่เราหรือแบบไปสู้กับญาติผู้ใหญ่เรา คืออารมณ์เราต่อยมันไปสุดแรงอะแล้วมันกันหมัดเรามันกันเราได้แล้วมันก็ตีสวนเรามาอย่างเงี้ยเราคือกระเด็นกระดอนอย่างเงี้ย ในหัวผมคือแม่งเหมือนแบบ ตอนอายุ6 ขวบ7 ขวบสู้กับญาติที่อายุ17 18อะ สภาพเป็นอย่างนี้เลยเมื่อกี้ โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ โอ้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะสำหรับที่ขอตัวไปครับบ๊ายบาย
战斗，才叫英雄，抬头，乱一战不休。